ขมรตอนนี้เขาดีใจใหญ่เลยเขาบอกมาละไทยมาเถอะกูไม่กลัวมึงแล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่กูเคยโดนปี 54เนี่ยกูโดนมาเนี่ยก็คือไอ้รุ่นคล้ายๆแบบนี้แหละ ที่แม่งมีเรดาร์คอยจับอยู่ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ปีนี้จีนขายต่อให้เขมร เขมรบอกเสร็จกูเลยนะปืนใหญ่อัตราจร 155 มิลกูก็มีนะครับเนี่ยเรดาร์ตรวจจับพร้อมตัวยิงขีปนาวุธเนี่ยครับพิสัยไกลกูก็มีวันนี้กูไม่แพ้ไทยแล้ว แต่แม่งหารู้ไหมว่า นะครับอาวุธที่มึงออกมาโชว์กันอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ยนะไทยแม่งมีมาก่อนแล้ว แล้วตอนนี้เองเนี่ยไทยได้อัปเกรดไปถึงไหนแล้ว ล่าสุด ข้อมูลที่เขมรทางการเขมรเปิดเผยมาอย่างภาคภูมิใจเลยนะครับเขาก็บอกว่า ไทยมึงรู้ว่าเนี่ยไม่ใช่ไทยมึงรู้เปล่า คุณมาเนี่ยก็คุยกับนายทหารเขมรว่า พวกมึงรู้หรือเปล่าว่าไอ้ที่กูซื้อมาให้มึงใช้เนี่ย เป็นเทคโนโลยีล่าสุดจากจีน จริงครับมันเป็นเทคโนโลยีล่าสุดฮะแต่ว่าซอฟต์แวร์มันไม่ครบมันไม่ครอบคลุมทั้งหมด นะครับอย่างจีนเนี่ยนะครับไอ้รุ่นนี้เนี่ยเขายิงทีแม่ง200-300 กิโลเมตร ยิงออกไปทีนึงนะฮะความสูงเนี่ยประมาณนะครับ20-30 กิโลเนี่ยถ้าเกิดพุ่งขึ้นไปบนอากาศเนี่ยคือแม่ง คือเรียกง่าย ๆว่า เกือบยิงถึงขอบอวกาศอะเอาง่ายๆเกือบถึงขอบฟ้า ซึ่งแม่งกระสูงมากที่จีนแม่งผลิตมา แม่งตีรุ่นสกตีเวลเท่าเสมอกับอเมริกากับรัสเซียเลยอะเทคโนโลยีมันผสมผสานกันไงแต่ว่าของเขมรที่ได้มาเนี่ยนะครับจีนก็เอาไปพ่นสีใหม่มาพ่นให้เรียบร้อยเลยคือมึงไม่ต้องไปพ่นเองกูพ่นให้มึงเลย เพราะมันเป็นของเก่าเป็นของมือสอง <coughs> นะครับที่จีนเนี่ยเอามาซ่อมใหม่นะครับแล้วก็ downgrade ลงมานะครับ downgrade ลงมาให้เขมรคือสิ่งที่เขมรได้ใช้ได้ขับ และก็เตรียมที่จะออกมาโชว์ให้กับคนไทยได้เห็นกันเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเครื่องที่สามารถนะครับปล่อยจรวดเนี่ยออกไปข้างนอกได้เนี่ยปล่อยจากพื้นสู่อากาศได้ ระยะทางไกลสุด 70 กิโลเมตรครับพี่น้อง รุ่นที่แล้วไทยใช้เกือบ 200 กิโลไอ้เหี้ยรุ่นนี้เขมรมาใหม่แม่งเกือบ 70 กิโลเขมรดีใจใหญ่เลยบอกเอางานนี้แหละประพันธ์ยืนชีวีมาเลยคราวนี้ไม่ข้ามหัวแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะจรวดกูปล่อยออกไปเนี่ยระยะสั้น <laughs> 70 กิโลเมตรฮะ แม่งยิงมันจ่อยิงนี่พ้นเขตชายแดนมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะมันไปจ่อยิงเอาไว้เนี่ยไปตั้งฐานยิงเนี่ยนะครับส่วนการยิงขึ้นบนอากาศก็ได้ประมาณ 20 กว่ากิโลประมาณไม่เกิน 20 กิโล25 กิโลแค่นี้แต่ถ้ายิงแบบแนวไม่ใช่แนวตรงขึ้นไปนะครับเป็นแนวทะแยงไปเนี่ยนะครับยิงแนวเฉียงเนี่ยจะไปไกลถึง 70 กิโลเมตรเลย นะครับเพราะว่าแรงเสียดทานกับน้ำหนักตัวไอ้หัวจรวดหัวรบเนี่ยมันไม่เหมือนยิงตรงขึ้นไปซึ่งมันแบกน้ำหนักได้มากกว่าฉะนั้นโอกาสที่จะไปถึง 30 กิโลเนี่ยมันไม่ถึง แต่ถ้าเกิดยิงแนวเฉียงหรือยิงแนวทะแยงเนี่ยมันจะไปไกลกว่านะครับ นะฉะนั้นตอนนี้เขมรเขาก็ดีอกดีใจใหญ่เลยเขาดีแบบฉะนั้นที่เรียกว่าเขาไม่กลัวไทยเลยเนี่ย เขาไม่เกรงกลัวเลยนะครับเขาเรียกตัวนี้มาเขาบอกนี่แหละจะเป็นอาวุธชนิดเดียวที่จะปราบ F16 แล้วก็จะปราบกริพเพนของไทยเขายืนยันอย่างนั้นเลยนะครับว่าไออาวุธนี่แหละ จะเป็นตัวปราบเลยฉะนั้นเขาไม่เกรงกลัวนะฮะถ้าไทย ถ้าไทยมาใช้กำลัง เขาก็พร้อมที่จะใช้กำลังร่วมกับไทยเหมือนกัน เขาไม่สนใจเลยนะฮะ เพราะเขาถือได้ของมาจากจีน แต่มันไม่รู้ไงว่าจีนเนี่ย downgrade ลงมา คือจีนเขาไม่ให้ซอฟต์แวร์ชุดเต็มมา เพราะว่าให้ไปก็คือราคามันจะสูงไง แต่ทีนี้มันก็เหมือนกับซื้อรถมือสองราคา 50,000 บาท คืออย่างน้อยเวลาฝนตกก็ยังมีหลังคา เวลาแดดร้อนก็ได้เปิดแอร์อะไรเงี้ย มันก็ดีใจแล้วคนเขมรมันอยู่ในป่าแล้วมันจะไปรู้หาอะไรจริงไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่แปลกใจแล้วครับที่เขมรนึกเหิมเกริมนึกห้าวนะครับ เหมือนไก่ได้ยาตีปีกปึ๊บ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 นั่นแหละเขาคุยกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยว่า วันนี้เขามีอาวุธไว้ต่อกรกับ F-16 และกริปเพนเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ฝันของเขมรนั้นเป็นจริง แต่อย่าลืมนะครับ ไทยก็มีลักษณะเหมือนมึง รูปทรงเหมือนมึง คือพูดง่ายๆว่าเหมือนมึงทุกอย่างเลย ที่แตกต่างก็คือหนึ่ง การยิงแนวเฉียงเนี่ยไทยสามารถไปได้ถึง 150 และ 200 กิโล ไปได้ไกลขนาดนั้น แล้วแต่ช่วงอากาศเวลานั้นนะฮะ แล้วการยิงขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยนะครับ ยิงขึ้นไปถล่ม ยิงขึ้นไปยิงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีความที่ว่ามันไกลกว่าของเขมร 25 กิโล ก็ของไทยอาจจะไปถึง 50-60 กิโลเมตร แต่ถ้ายิงแนวเฉียงอ่ะเป็น 100 กิโลครับ และพร้อมยังมีโดรนอีกนะฮะ ยังมีโดรนที่กองทัพอากาศสร้างโดยนักเรียนนายเรืออากาศเนี่ยที่บินได้ไกลนะครับ ด้วยความเร็วประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบิน ระยะทางทำการบินเนี่ยนะครับประมาณ 300-500 กิโลเมตรต่อหนึ่งรอบทำการบินนะครับ ฉะนั้นเรื่องบนฟ้านี่ไม่ต้องห่วงครับนะเราห่วงเรื่องบนดินถ้าห่วงเรื่องบนดินแล้วไม่ได้ห่วงของเรานะห่วงของมันบอกเดี๋ยวพอแม่งเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นเดี๋ยวเขมรก็จะมาบ่นอีกบอกเย็ดแม่เพิ่งซื้อมานี่พังอีกแล้วเหรอแล้วพังครั้งนี้ไม่ใช่พังธรรมดาเนี่ยพังไม่เหลือซาก